งวดประจำวันที่ 1 กันยายน เลขที่ออก
นะครับเปิดให้ฟังไปด้วยกัน
จับปูหน่อย จับไหม
เอาปู สัญญา เดี๋ยว
ดูมือดูมือ
ดูมือด้วย
ดูมือ
ดูมือครับปูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วดูไม่ทัน ลมตึ้งเลยครับ ดูมือดูมือ FC นะครับ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มากับพาดตาหัวได้เลยนี่ ปาดมาลายเนี่ย
ปาดหลายแล้วปู เคยเห็นบอยูทูบเบอร์แถวนี้ หลาย
ผู้หูยังได้นี่ ผู้เพิ่นเอิ้นมาผู้ข้าก็มาขออนุญาตบาดคำเด้อ อีมากันตนวันมันตาสังการมามื้อนี้มาอีหลีอหลอปกตอสอลอมากันตันมันมันแตกบ่ได้สอลอเสแลมาบังกลามาตอนสอนมอนกันตัวบ่ได้ถือตัวมาอารามาไตตั้งใจมาปงกันสามากันแต่พ่อแม่เอ้ยมากันตนตนมันตาปูสังกสาญาสังกสีธรณีมังกรตอนโมหัวมาไกเจ้าให้เจ้าหน้าเจ้าที่อันตูนวังปูมากากมเหสักหลักบานหลักเมืองเกียงวัดถมยินพวมทีลาดโคตรมากาดวาตัวตุมกีปูฤาษีทั้ง108.7วันลังกะสังนางมาตัว โอมมาโกลานังไอสาลามาอันเป็นตัวอันโตมากะตัวยขมิ้นทั้งตัวยปัตตาลาไทยลุงลาไลไว้เสินมาการอีสานกันมันก่อนบอนขุนบันใจไลโสมากังมาไกยามาไตปากไตปากเนื้อปุกยาละมาตัวมนุษย์ตัวโลกโคกมากันตอนสองมากันเจนเห็นสู่สองของมังกันสันมันกันตาเห็นทั้งหูทั้งตามากันเทียมันลำเนียมาคนวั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 น
ไม่ได้พี่น้องกล้องไหลมาทางนี้
มากันมันมาตังมาลังลังตังมังกรสลอนมันโกมากาอลังสัมมาสวากาโตสุปฏิปันโนอันโตโกนังกังสองลองมองกันสองสอสองสองก็สองสอสองสององมองกังสูงนังมังกังสูงมังกังเตียเนียมยานามองสองมองกังสูงสองหูสองเห็นคนเตียนวันตอกบอกแง่ฟังแก่วันสอนวันวันเตียนเป็นโตโมกา อรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนพุทโธธัมโมสังโฆมังกโตอิติปิโสภควะมังกังสังกุตักสุนัขตังละสุมังคลังสุปาภาตังละสุติตังตังมาตังมา อริยานังมังกันตอนมันกนตนผู้สมเอ้ยมังกันเตยไว้สัวมาตาเป่าสับไว้มังกาปุญญาเอ้ยเป่าสับไว้ปังกะเตียนหนูเรียนใจมาขอปังกะรอมาตันแบ่งปันในตอนก่อนมันกะตันลันบันกะเตาเรามากะตนตนมนกะโตโมกันจึง มันกระโตกโศกมันปนกันตึงช่วงหนึ่งอันตึงมาขึ้นวันกินไว้อยู่ไว้กินไปมามันกันตดการถการมันวันลันวันสอนบอนกันตุนนั้นมาตึงส่วนหนึ่งเป็นหนึ่งกระตาน ทำบุญทำทานทำกันไว้มาใจตามใจเจ้าของต้องมองกันใจมากระต้อยหน่อยหลายมากระตายมากระตุนสวดมนต์ไหว้พระโพมาตันบัลลันบุญอันตุเวสัมภกามาเทศเวทมนต์พระคาถาวิชาอันตมาการายาตอนสอนมอนก่อนเตือนเลียนมาปงกันลาวาตนตอนมาตันปูทำฝันเป็นได้สงคงมังกันโสมาแต่อีพออีแม่พอคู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 ่อุลานะมาตาสุปโตดกดมัดกสันลันมันกตาฟ้าดินปนจินวันโตดกดมันกสันสัมมากูโตโสมานามันกตวงองมันกาสุรนามันกใจรูปใดน้ำใดองค์ใดยานใดปุงกะไลไว้สอนมอนสอนบุญตาเรียนเตียอันตัวมีมีมามาอัมมาการโรมาต้นสนโลนมนกตากากมากตันลันบุญนันเมียนกตาเจ้าภาพแป้งให้ปังกะไลไว้ใจมันกะโตหัวมาก้อนลอนมาตือกึงมาแก่นแดนแวนสุมาตาผู้ขามาขออลมหันนามาแตกแกกเมงกะตนมนกันตนมาเติดพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเกิดวัดกะตนสนมนกะโตโกบังกะซ้อนอ่อนมอนคนเตาผู้เฝ้าก็ให้มีอยู่มีกินเด้อผู้ยาเอ้ยบังกะไตผู้ไปผู้มาบังกะไตกราบไหว้และบูชาความเสียความศรัทธามังกะเติดผู้ตั้งบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเกิดสุขเกิดลาภเกิดหมานการวันใจผู้มากันลำมาตนวันมันการตานทำบุญกตานสาบุกสาบานไว้ปังกะไตว่าบริษัทโรงงานการมันไก่ใจอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันสรบตกรมตอบตสตมกตันวันโตสสปรมาไตเป็นเจ้าเป็นนายปังกะเตียนลูกเลี้ยนเตียนเจียนว่าต่อไปเมืองนอกเมืองไทยบรยายนำมาตั้งเดินทางปลอดภัยผู้รามาไตสุมาตาผู้มากราบมาไหวกลับไปมีโศกมีลาภกลับมาตกตกมันตุนกันลานมันไตเห็นในไว้ต้นหมอนกันจานอธิษฐานจิตไว้ปังกะไตสุนามาตาสุมาไตไปแล้วให้ชนะชัยยะชัยโยชีตังเมปังกะเทเวสนโตโตมังไว้ใจมานังอีวันก่อนหมอนก่อนมืออันตอกเอาเด้อพ่อมังกะเตเอาเด้อแม่ปะกะเลแวส่วนหมอนก่อนส่วนมันตามสามตัววนส่วนหมอนกันส่วนหมอนก่อนจุนหังกระนังกายามังกาลุยาเตมังกะลยาอรหังธัมโมธัมมาติวิอินามาตาสุตังกเตวันตนละตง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 งองมังกังสองน้องมองกุงจิงมังต่อสองสังสองสอสองสองละตงละตงสองงูสองเห็นจมเจียนวันตอนขอละนอนมอนกวนวันมันกาปูญาเอ๋ยมังกาตวนมวนบอมวนบอปะกะลอมาต่อสู่ปะตำละมัวเตียนยำมันก่อนร้อนมอเตียนเวียนกันวันตอนตอนร้อนมันตนตนโอ้โหมงเกาแดนตื่นมันดอนนันตนวันมันนันก็พุทโธมันก็โตโซโลนาไตอินะมินะมะนังกันโตหันเตเลกะยันถึงจึงกลังกะตาหิ รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่1 กันยายน เลขที่ออก แนบแนบ
ดังๆเลยปูมองไม่เห็น
เจ็ด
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 เลขเจ็ดครับเลขเจ็ด
เลขเจ็ดนะพี่น้อง
เลขเจ็ด
มือมือ
เลขเจ็ดเอาเขียนเดี๋ยวเขียน
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เลขเจ็ด
เจ็ดนะครับ
เลขเจ็ด ขีดขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเจ็ดนะครับ
ตัวที่สอง
เลขที่สองครับ วนนะครับ
เอา แล้วกิโล
สอง
สอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
7 2 2 7มาแล้วเนาะ
2 2 7
อยู่ในหลักกิโลนะครับ
หลักกิโล
72
หลักกิโลนะครับท่านผู้ชม
72
ข้างหน้าเมืองเกิงเลย
72
โอ้ยพี่น้องนะครับ
เลข72นะ
ซอยขึ้นเด้อนะครับ
พิมพ์ไป72ที่พิมพ์เลยนะ72พิมพ์เลยจ้ะ ปูเดินทางมาทางเรื่อยๆครับ พิมพ์เลยจ้ะ72
สามตัวบน
ตัวที่สามดูทีดูดีด้วยจ้ะชัดๆนะครับ72ครับสามตัว
ลอยลองลอยลองลอยอยู่
ลอยลอยลอยครับ ลอยลอยลอยครับ
มีอะไรมั่งครับ เจ็ด
72
72แล้วบอก
72แล้ว
2แล้วนะครับ
ตัวที่สามจะเป็นตัวไหน
หลักกิโลนะครับ
ตัวที่สามลุ้นกันนะครับ
725
7 2 5
725ครับ75มาแล้ว75
725
725นะครับ
ซอย
725 สามตัวพิมพ์ FC พิมพ์เลยไม่มีกระดาษเขียนด้วย725ฝากพิมพ์เลยครับใครพิมพ์ขอถูกหวยครับ
25นะ
พิมพ์725นะสามตัวนะพิมพ์ใครพิมพ์ขอให้ถูก
อริยสเตเวโชมกโตโสมตุสรุปสองตัวตรงตรง
ปู่เดือนชัยนะครับปู่เดือนชัย
เวช
725
ข้าพเจ้ากับผมร่างสังขารหนูเดียนชัยสร้างสุระมังกรมัตตะสุปตอกไม่ได้หลอกได้ลวงใครปังกรไมไตสุมาตาไม่เคยมาเป็นครั้งแรกโชคแทรกเมกะตำขอย้ำอีกครั้งกรมาตังกองมาตองโซบะตุกสองลูกกุกกระตองปิงปองกองมังกะโซมากะตน บนล่างกลางมังกรสนมันเติดนะโมเปิดสโมเปิดสงกรยงอตุงมงกตาภาพังเยโมอัสมาไตถ้าใช่แล้วดึงขึ้นมาปะกระมาตาสุปตองพร้อมกันเลยมาโคตัวโซมาตองสองตัวตรงนะโม
จุ๋มนะพิมพ์ไม่หน่อยเด้อจ้ะ72นะครับ สามตัว725นะครับ
725
สองตัวครับลองลุ้นครับ
สองตัว
725ขึ้นไปก่อนครับขอบคุณด้วยจ้ะ
คือ
ที่มาสองลูกเลยครับ
ได้อะไรครับ
หลักกิโลเด้อสองลูกเลย
วนๆดูเลยตัวรุ่นกันครับ
เอาสองตัวเลยบ่
สองตัวเลย
จับทีเดียวเลย
83
38
38 83 38
38
83 38 FC พิมพ์นะ83
คือสองตัวล่างเด้อพี่น้องนะครับผม
83นะครับ
ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ83บอก
83
83นะครับ
83 38ก็ได้นะครับจะมาพร้อมกันสองตัว
725กับ83พิมพ์ให้เด้อพี่น้อง
8กับ3ก็ตัวเดียวกัน
ครับ
ตัวเดียวกันเป็น88ก็ได้33ก็ได้หมดนะครับ8 3ตัวเดียวกันครับสาธุปู่เดือนชัยมาครั้งแรก
จับปูหน่อยจับไหม
เอาปู
สัญญา
ผิดนะคะ
เดี๋ยว
725กับ 8338นะคะ
ลุงปูขึ้นหน่อย
นะคะ
จะได้ขึ้นไงท้องมันจะเนาะคู่บ้านเนาะ เลขตรงกันกับของอาจารย์เลย
เลขตรงกันครับ
เป็นอะไร
แกไปได้
เป็นยังไง
ตัวเกก็
เพิ่นคือสิออกแบบเพิ่นนอนก่อน
เดี๋ยวจะไปจับ
เมื่อยเมื่อยเศร้าเมื่อย
หนวดคนเด้ออาจารย์เด้อหนวดมือนะครับ
มือนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปู่เดือนชัยล้มเลยครับ ให้เลขเสร็จล้มนะครับเลขเข่านะครับสงสัยเดี๋ยวให้อาจารย์เซียมดู
สงสัยสีเมื่อยเนาะ
เมื่อยนะครับ
ใช้สีเมื่อยครับ
เอาน้ำเย็นให้เราเลยครับ
เนาะ
มีน้ำเย็นลมกิ้งเลยครับ FC
จังซี่ละเป็นจังซี่ละ
เวลาเพิ่นบอกเลข
38นี่ตรงกับเลขอาจารย์นะ
38ตรงกันเลย
ให้538เนาะ
38เดี๋ยว
ตรงกับเลขอาจารย์
ดูมือดูมือ
ดูมือด้วยนะ
ดูมือครับ
โอ้ปูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วดูไม่ทันลมตึ้งเลยครับดูมือดูมือ FC นะครับ
เดี๋ยวปูกับลูกเองดอก
ขยะ
FC ดูมือนะครับดูดีนะบอกเลขเสร็จล้มกิ้ง
7 7
7 7
7นะครับ7นะครับ
5
7 2
72
2
72ค่ะ
72นะครับ FC นะครับ
หมุนไปหมุนมากลับไปกลับมานะครับ
หมุนกลับไปกลับมานะครับ
5
5
72
5นะครับ
725
25
725
ดูมือเอาดูมือเอานะครับ
ที่หลักกิโล
หลักกิโล
ที่หลักกิโล
หลักกิโลเด้อท่านผู้ชม
กิโลกิโลเลขหลักกิโล
7227
ครับอยู่ในนี้แหละครับออกแท้ๆว่า
หลักกิโล
หลังจากที่ให้เลขเสร็จหงายท้องนะครับ ปู่เดือนชัยนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ FC ดูด้วยกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
นี่นะคะ FC นะหลักกิโล
จมนี่ ลงมาแล้ว ไงทอง
ยังวันนึงเป็นอย่างฮะ
ฮะ
เป็นอย่างวะ
เป็นคนนี่แล้ว
โอ้
ไงทองครับปู่
ไงทองปางงางว่ามันว่าแต่ความดัน
โชว์ตัวเลขให้ดูหน่อย เขียนเมื่อสักครู่นี่
ปูแล้วถือเนาะ
นี่ยังล่ะ
เลขปูดิปูถือ
ที่บอกว่า
ครับ
เอา
โอ้บ่สิไปก็มายันกันแห้ง
ตึงตึงเลยดิ
ตึงเลย
เสียยันบ่
สองตัวสองตัวให้เพิ่นตัดเอาในสามตัวน้ำเด้อ
อธิษฐานจิตนะครับ FC
เอ้าไอ้จังได๋ก็เอาจังซั่นล่ะเนาะ
ครับผม
ผู้เรียนใช้ก็บ่ฮู้หยังได้กันฮู้ก็สิซื้อเอาเองนั่นล่ะ มามื้อนี้ก็ได้จังซี่เด้อ FC สู่ซ่องก็ดี
ครับ
สุผู้สู่คน
725กับ3
ปู่เดือนชัยไม่ได้มามุสาไม่ได้มาหลอกมาลวงใครนะ พิจารณาญาณตาดูหูฟังดังดม ใจเป็นกลางสังขารเป็นหลักตาดูหูฟังให้นะ ตะโซ่เขามีห่วมกันปู่เดือนชัยไปที่ไหนข้างแรกอ่ะ บ่ถึกแต่เสาหัวก็ผู้บ่ซื้อ
บ่ถึงจะเสาหัวกับปูบ่ซื้อ
ขอบคุณค่ะ
ตอนไปภูลงภูหินต่างไปภูหินเหล็กไฟก็ไปครั้งแรกเพิ่นก็ให้มานะมื้อนี้ที่นี่ก็เห็นแต่ใน YouTube เห็นแต่ในทีวีว่าหลักกิโลให้โชคให้ลาภปู่วันนี้ปู่เดือนชัยก็ได้มากับ YouTube หลายช่องพร้อมจานแซมนะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านพิจารณาญาณนะ อยู่ในใจเสมอ